Test one ใหม่พระเจ้าค่ะ
กิษณราชชาติเชื้อ เปรียบเหมือนเสือคำราม มีน้องใกล้ชิด คอยติดตาม สง่างาม เหลือล้น
เราเป็นพระอนุชา ก็ต้องรักษา หน้าที่ ขอเคียงข้างเสด็จพี่ ไปทุกที่ ทุกคน เมื่อสิ้นพ่อ ขาดแม่ ก็เหลือกันแค่สองคน ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระยาค่ะเสด็จพี่
เจริญสุขเถอะน้องพี่ ข้าพเจ้ากฤษณราช ผู้ครองแผ่นดินอรยัน มีเจ้าเป็นน้องชาย
พระเจ้าค่ะ
ผู้อยู่เคียงข้างพี่ตลอดเวลา เจ้าเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถ ถ้าไม่มีพี่สักคนหนึ่ง เจ้าก็คงได้เป็นใหญ่เป็นโต
เสด็จพี่ ทำไมเสด็จพี่ดำรัสเยี่ยงนี้พะยะค่ะ กล้าหม่อมฉันนั้นไม่เคยมีความคิด ที่จะเป็นใหญ่เป็นโตเหนือเสด็จพี่เลยแม้แต่น้อย อันแผ่นดินของเรานั้น เมื่อ สมเด็จราชบิดาและมารดา สิ้นสวรรคตลง เสด็จพี่ ก็เถลิงราชเป็นเจ้าแทนเสด็จพ่อเสด็จ ก็เหมาะสมแล้วพะยะค่ะ
พี่เข้าใจ เข้าใจในความคิดของเจ้า เจ้าเป็นคนดี เจ้าเป็นที่รักของพี่เสมอ ยามนี้ มันคงถึงเวลาแล้วล่ะน้อง แผ่นดินที่พี่ครองมา พี่รู้สึกว่า มันไม่สม กับความคิดของพี่เท่าไหร่
หมายความว่ายังไงพะยะค่ะหม่อมฉันไม่เข้าใจ
ตัวตนที่แท้จริงของพี่ พี่คิด และสำนึกอยู่ตลอดเวลา ว่าสักวันหนึ่ง คนเรา ก็ต้องมีรุ่งต้องมีเสื่อมลง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถจะอยู่กับเราได้ตลอดเวลา มีเกิดก็ต้องมีจาก เช่นนั้น พระราชบัลลังก์แห่งนี้ ต่อไปภายภาคหน้า พี่ก็ไม่อาจจะครองไว้ได้ตลอด พี่จึงคิดจะบอกเจ้า วันนี้แล้ว พี่อยากจะสละราชบัลลังก์มอบให้แก่เจ้าได้ครอง เพราะพี่ อยากจะเดินทางเข้าสู่ สิ่งที่พี่คิดนั่นก็คือ
เสด็จพี่
การถือธรรมะเพศสมณะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางโลกอีกต่อไป
เสด็จพี่ เสด็จพี่คิดไต่ตองดีแล้วหรือพะยะค่ะ ที่ เสด็จพี่จะ สละรัตนบัลลังก์ แล้วจะเข้าจะเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัส
ถูกต้อง
คือ เสด็จพี่หม่อมฉันไม่เห็นด้วยเลยพะยะค่ะ
พี่จะไปบวชถือศีล นั่นคือสิ่งที่พี่ต้องการในเวลานี้ พี่เห็นว่า เจ้าสมควรแก่เวลาแล้วที่จะปกครองดูแลบ้านเมืองได้ พี่ จึงสละราชบัลลังก์มอบให้แก่เจ้า พิษณุราชได้ขึ้นครองราชย์ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
พระเจ้าค่ะ
พี่ของสละ บัลลังก์ ให้เจ้า ได้นั่งเป็นใหญ่ จงมีระเบียบ วินัย อย่าทำใจ สับสน ขอให้เจ้า
พระเจ้าค่ะ
จงรักษาราชบัลลังก์แทนพี่ต่อไป
เราจะ รักษา หน้าที่ ไม่ยอมให้มี เพศภัย ไอ้พวกโจรเหล่าร้าย ต้องไล่มันไป ให้พ้น
พี่ขอเอา ทั้งสองมือ นั้นเข้าไปถือ ดอกบัว ละเวรกรรม ทำชั่ว ไม่ทำตัว มองมน
จะไปจริงๆเลยพะยะ
จะขอ จดจำ แต่ธรรมะ และไหว พระ สวดมนต์
เสด็จพี่
พี่ขอมอบราชบัลลังก์ให้แก่เจ้า จงปกครองแผ่นดินโดยธรรมนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้เจ้าโชคดี
ในที่สุดกูก็ได้เป็นเจ้า กูจะได้เปิดซ่องตามใจที่กูตั้งไว้ ต่อไปที่เมืองกูซ่องจะเต็มแผ่นดิน ตามที่กูปรารถนา <laughs> เมื่อได้เป็นเจ้าแล้ว ต้องสร้างความยิ่งใหญ่ ต้องขยายอาณาเขต ผู้พี่ เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัส สืบสานธรรมะ แต่ข้า ไม่เคยมีความคิดแบบอยู่ในสมอง มันต้องสร้างความยิ่งใหญ่ให้ทุกคนยอมสยบอยู่ใต้เบื้องพระยุคลบาทของข้า <laughs> กล้องนี้ใช่ไหม กล้องมีหลายตัวงงในหน้าเฮีย เพราะฉะนั้นแผ่นดินแรก ที่ข้าพเจ้านั้น หมายมั่นปั้นหม้อ หมาย หมายมั่นปั้นมือจะบุกขยี้เอามาเป็นของข้าให้ได้นั่นก็คือแผ่นดินมิละคะ กูจะลุยวันนี้แหละ